Bliss Baby.
รายการนี้เหมาะสำหรับคุณพ่อ คุณแม่ และผู้ปกครองที่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ภาพ เสียง และคำศัพท์ จึงเป็นไปเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bliss Baby ช่วงประชุมผู้ปกครองเพราะลูกของเราไม่จำเป็นต้องน่ารักสำหรับทุกคน ได้เวลาประชุมผู้ปกครองเพราะลูกเราไม่จำเป็นต้องน่ารักสำหรับทุกคน คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเคยได้เจอผู้ใหญ่ที่ชอบแกล้งเด็กไหมครับและชอบใช้คำพูดที่ว่าก็แค่เล่นกับเด็กเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอก ผู้ใหญ่พวกนี้ ทำไมเขาต้องแกล้งเด็กด้วยวันนี้ผมจะมาบ่นเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน พ่อแม่อย่างเราจะรู้สึกยังไงเมื่อลูกถูกแกล้งแน่นอนลูกเราไม่ได้มีความสุขเพราะเขาใช้คำอ้างแค่ว่าก็แค่ล้อเล่นเองเมื่อใช้คำนี้ปั๊บคนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเราหรือแม้แต่คนที่เป็นพ่อแม่นั้นเราก็ไม่สามารถจะไปตำหนิคนที่เล่นกับลูกเราได้และลูกเราล่ะอยากจะเล่นกับเขาไหม ลูกเราสนุกที่จะได้เล่นกับเขาไหม ผู้ใหญ่บางคนแกล้งลูกเราถึงขั้นลูกเราร้องไห้แต่เขาก็ยังหัวเราะชอบใจ แกล้งลูกเราจนลูกเรามีอารมณ์ก้าวร้าวเขาก็โทษลูกเราว่าลูกเรานะเป็นเด็กก้าวร้าวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมในการแกล้งเด็กหรือแหย่เด็กเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนไม่มีใครรู้ได้แม้แต่เราที่เป็นผู้ใหญ่ตอนนี้เราก็เคยถูกแกล้งกันมา ก่อนหน้านั้นก็เคยแกล้งกันมา และทุกสิ่งทุกอย่างก็กลายเป็นบาดแผลอยู่ในใจของเรา คุณพ่อคุณแม่เคยไหมครับที่พาลูกไปที่ทำงาน ไปเจอผู้ใหญ่ประเภทนี้และเขาก็ใช้คำอ้างเดิมๆนั่นเพียงเพราะว่าเขาเล่นกับเด็กไม่เป็นนั่นเอง เมื่อเขาเล่นกับเด็กไม่เป็นเขาเลยใช้วิธีการแกล้ง และผู้ใหญ่มักจะมีข้ออ้างให้ตัวเองเสมอว่าทำไมเขาถึงแกล้งแบบนั้น เคยมีประสบการณ์ตรงเคยมีคนมาปรึกษาว่าเนี่ยมีคนชอบแกล้งลูกเขาให้ลูกเขาร้องไห้อยู่บ่อยๆโดยเขามักจะอ้างว่าเวลาที่เด็กร้องไห้เนี่ยเด็กจะได้มีความอดทนมีความอดกลั้นไม่เป็นเด็กขี้แยไม่เป็นเด็กที่ร้องไห้ง่าย ผิด ความคิดนี้คือผิดมากๆดังนั้นเวลาที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าไปช่วยลูกเราแล้วใครล่ะ ที่จะสามารถช่วยลูกของเราได้ และเวลาที่ลูกเราถูกแกล้งนั้น ความมั่นใจ จะหายไปอย่างมากมาย ความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะหายไปอย่างมากมาย หรือแม้แต่ความไว้วางใจผู้ใหญ่ ความไว้วางใจโลกใบนี้ ก็ถูกตัดออกไปจากใจเด็กๆอย่างมากมายเช่นกัน ดังนั้น ผู้ใหญ่หยุดเถอะครับ หยุดที่จะแกล้งเด็กๆได้แล้ว มันไม่ได้สร้างประสบการณ์ที่พิเศษให้กับเด็กเลย และเด็กๆไม่ได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีๆเลยจากการถูกแกล้งครั้งนี้ โดยสรุปแล้วก็คือ ถ้าเราเล่นไม่เป็น ก็ไม่ต้องเล่น ถ้าเอาการแหย่การแกล้งมาแทนการเล่น แบบนั้นก็ไม่ควร ฝากถึงผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ชอบแกล้งเด็ก หยุดเถอะครับ หยุดพฤติกรรมอันชั่วร้ายของคุณเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้สร้างประสบการณ์ที่ดีเลย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง และครั้งหน้าเราจะมาพบกันใหม่ในประชุมผู้ปกครอง ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย